คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้สติในการตัดสินใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นสูตรหลักสิบล่างสถิติเจ็ดงวดค่ะ ลงให้ใหม่ สูตรการคำนวณนะคะ จะใช้หลักหมื่นบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกหนึ่งบวกห้าบวกสองนะคะ สูตรนี้สถิติเจ็ดงวดมาดูการคำนวณในสูตรนี้กันเลยค่ะ ใช้หลักหมื่นบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งในงวดนี้คือหนึ่งบวกศูนย์ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งนำหนึ่งมาบวกเลขคงที่หนึ่งห้าสอง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้าค่ะเลขเด่นนะคะ สอง เจ็ด เก้า ผลการออกรางวัล สองตัวล่างออก สอง สาม หลักสิบล่างเข้าเลขสองค่ะ ต่อไปใช้สี่บวกสอง สี่บวกสองได้หก นำหกมาบวกเลขคงที่ หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง ใส่สอง สองบวกสองได้สี่ค่ะ เจ็ด สอง สี่นะคะ เลขเด่นผลการออกรางวัลค่ะ สองตัวล่างออก เจ็ด เก้า หลักสิบล่างเข้าเลขเจ็ดค่ะ ต่อไปใช้หนึ่งบวกเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด นำแปดมาบวก แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ ใส่สี่ สี่บวกสองได้หกนะคะ เก้า สี่ หกค่ะ เลขเด่น ผลการออกรางวัล สองตัวล่างออก เก้า ศูนย์ หลักสิบล่างเข้าเลขเก้า ต่อไปใช้เจ็ดบวกศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดค่ะ นำเจ็ดมาบวก เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสาม ใส่สาม สามบวกสองได้ห้า เลขเด่นแปด สาม ห้า ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกแปด สามนะคะ สิบล่างเข้าเลขแปดค่ะ ต่อไปใช้เจ็ดบวกแปด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า นำห้ามาบวก ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกห้าได้สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม เลขเด่นหก หนึ่ง สาม ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกสาม แปดค่ะ สิบล่างเข้าเลขสาม ต่อไปใช้แปดบวกศูนย์ แปดบวกศูนย์ได้แปดนำแปดมาบวกแปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสองได้หกค่ะเก้าสี่หกนะคะเลขเด่น ผลการออกรางวัลค่ะสองตัวล่างออกเก้าห้า สิบล่างเข้าเลขเก้าค่ะ และงวดล่าสุดนะคะใช้สี่บวกห้า สี่บวกห้าได้เก้านำเก้ามาบวกเก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดค่ะเลขเด่นนะคะศูนย์ ห้า เจ็ดผลการออกรางวัลค่ะสองตัวล่างออกห้า เจ็ด สิบล่างเข้าเลขห้าค่ะ สูตรนี้สถิติเจ็ดงวดนะคะลงให้ใหม่นะคะย้ำว่าลงให้ใหม่นะ ทีนี้นะคะมาคำนวณสูตรนี้ค่ะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักหมื่นคือเลขสาม สิบหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขสี่ นำสามมาบวกสี่ค่ะสามบวกสี่ได้เจ็ดนำเจ็ดมาบวกเลขคงที่เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสามใส่สาม สามบวกสองได้ห้าค่ะ หลักสิบล่างงวดนี้นะคะเด่นที่เลขแปดเลขสามเลขห้า หนึ่งในสามตัวนี้จะมีเลขไหนมาให้เห็นหรือไม่รอลุ้นหนึ่งธันวาหกสี่ค่ะใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเคยสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ